ครับสวัสดีท่านผู้ฟังที่เคารพครับวันนี้ 20 เมษายน 2560 ครับผมนายอรรถพรสิงหวิชัยผู้ว่าการจังหวัดสุรินทร์ก็ได้มาพบกับพี่น้องประชาชนอีกครั้งนะครับ ในรายการผู้ว่าพบพี่น้องชาวสุรินทร์ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสุรินทร์ระบบ FM 93.5 และ 97.5 MHz และระบบ AM 909 Khz นะครับซึ่งรายการผู้ว่าพบพี่น้องชาวสุรินทร์ก็ได้มาพบกับท่านเป็นประจำทุกวันพฤหัสบดีเวลา 6.00 ถึง 7.00 น.นะครับซึ่งก็เป็นช่องทางหนึ่งในการประชาสัมพันธ์ผลการดำเนินงานของจังหวัดให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบรวมทั้ง ผู้ว่าก็จะได้สามารถที่จะสื่อสารกับพี่น้องประชาชนได้อย่างสะดวกรวดเร็วนะครับซึ่งวันนี้ก็มีกิจกรรมสำคัญของจังหวัดได้มานำเรียนพี่น้องประชาชนทราบอยู่หลายๆเรื่องนะครับ เรื่องแรกนะครับก็คงจะอดที่จะกล่าวเสียไม่ได้ก็คือเรื่องของในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมานะครับจังหวัดสุรินทร์ของเรา ได้เกิดอุบัติเหตุทั้งสิ้นนะครับ90 ครั้งผู้บาดเจ็บ103 คนผู้เสียชีวิต7 คนนะครับซึ่งจากการจัดตั้งศูนย์บริการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ 2560 นะครับตั้งแต่วันที่ 20 มีนาคมเป็นต้นมา 2560 เราได้เตรียมความพร้อมจนถึงช่วงรณรงค์ควบคุมเข้มข้นนะครับ 11-17 เมษายนเนี่ย นะฮะเราให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องภาคีเครือข่ายมีเป้าหมายไปในทิศทางเดียวกันนะลดปัจจัยเสี่ยงเป็นสาเหตุที่สำคัญให้เกิดอุบัติเหตุบูรณาการแผนงานโครงการ กิจกรรมต่างๆให้บรรลุเป้าหมายร่วมกันในการลดอุบัติเหตุนะครับโดยการจัดเก็บสถิติในช่วงของวันที่ 11 ถึง 17 เมษายน ซึ่งจากการสถิติทั้ง 7 วันสรุปได้ว่าเกิดอุบัติเหตุทางถนนทั้งสิ้นนะครับ90 ครั้งเทียบกับสงกรานต์ปี 59 เกิด 38 ครั้งนะเพิ่มขึ้นถึง 52 ครั้งนะครับ ซึ่งจำนวนอุบัติเหตุของเราก็เป็นอันดับต้นๆนะครับประมาณอันดับ 6 อันดับ 7 ของประเทศนะฮะซึ่งถือว่าสูงมากนะครับปีที่แล้วเรามี 38 ครั้งปีนี้ 90 ครั้งเพิ่มขึ้น 52 ครั้งเพิ่มขึ้นประมาณ 150% เลยนะครับ ผู้บาดเจ็บก็103 คนเปรียบเทียบกับสงกรานต์ปี 59 ผู้บาดเจ็บ 38 คน เพิ่มขึ้นถึง 65 คนเกือบ 2 เท่านะครับซึ่งเป็นอันดับ 3 อันดับ 4 ของประเทศนะครับแสดงว่าคนสุรินทร์เนี่ยมีอุบัติเหตุทางถนนเยอะ มีผู้บาดเจ็บจำนวนมากนะครับมากกว่าปีที่แล้วมาก ซึ่ง เราก็พยายามที่จะรณรงค์อยู่นะครับแต่ว่าจำนวนอุบัติเหตุก็ยังมากขึ้นนะครับไม่ทราบว่านะครับเราจะต้องดำเนินการรณรงค์กันอีกต่อไปนะครับสำหรับผู้เสียชีวิต7คนเทียบกับปีที่ผ่านมาสงกรานต์ปี 59 ผู้เสียชีวิต8คนก็คือลดลง1คน อำเภอที่มีผู้เสียชีวิตประกอบด้วยอำเภอปราสาท2คนเมือง2คนแล้วก็กาบเชิงสนมและจอมพระอย่างละ1คนนะครับ ซึ่ง จากสถิติก็พบว่า ช่วงที่บาดเจ็บส่วนใหญ่ก็คืออายุระหว่าง 15-19 ปีนะครับประมาณ27%ส่วนผู้เสียอายุส่วนใหญ่นะครับคืออายุ50 ปีขึ้นไปถึง57%ก็คือมากกว่าครึ่งนะของผู้เสียชีวิตเนี่ยอายุมากกว่า50 ปีขึ้นไปนะครับ แล้วก็ประเภทยานพาหนะจักรยานยนต์แน่นอนร้อยละ81 82หมุนนะครับเกิดอุบัติเหตุ5ครั้งเนี่ยเป็นรถจักรยานยนต์ถึง4ครั้งว่าง่ายๆนะฮะมากกว่า 80% พฤติกรรมเสี่ยงส่วนใหญ่ก็คือเมาสุรา ร้อยละ32ของผู้ประสบภัยทางถนนช่วงเวลาก็ช่วง 4 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มนะครับร้อยละ26นะครับ ประเภทก็คือถนนส่วนใหญ่คืออบต.หมู่บ้านร้อยละ38ของผู้ประสบอุบัติเหตุนะครับอบต.หมู่บ้าน จุดที่สำคัญก็คือทางตรงร้อยละ66 2 ใน 3นั่นแหละเป็นทางตรงพูดง่ายๆอาจจะมีรถที่ออกมาจากข้างทางแล้วก็ไม่ดูรถทางตรงนะครับทำให้รถทางตรงเนี่ยชนเข้าไปนะครับก็มากกว่าครึ่งนะประมาณ2 ใน 3นะฮะ การตั้งจุดตรวจหลักเรามีทั้งสิ้น34จุด ผู้ปฏิบัติหน้าที่จุดตรวจหลักเฉลี่ยวันละ 1,147 คนใน34จุดเนี่ยนะครับ จุดบริการ11จุด สายตรวจเฉพาะกิจ43ชุด จุดตรวจรองด่านชุมชน 1,321 จุดนะครับด่านครอบครัว641จุด และก็ในพื้นที่17อำเภอทั้งหมดนะครับด่านครอบครัว641ด่านชุมชน 1,321 เราก็พยายามอย่างมากนะครับมีด่านจำนวนเป็นพันนะครับอุบัติเหตุก็ยังเยอะอยู่ ผลการเรียกตรวจยานพาหนะชนิดต่างๆรวมทั้งสิ้น 16,687 คันสูงที่สุดคือมอเตอร์ไซค์ 44,844 คันรองลงมาก็คือรถปิกอัพนะครับ 29,187 คัน ผู้กระทำผิด10ข้อหาหลัก10ข้อหาจำนวน 38,491 ราย กระทำผิดสูงสุดก็คือไม่มีใบขับขี่จำนวนประมาณ 11,000 รายเศษรองลงมาคือไม่สวมหมวกนิรภัยและไม่คาดเข็มขัดนิรภัย จากผลการดำเนินงานนะครับ ศูนย์ปฏิบัติการป้องกันลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงสงกรานต์ 2560 นะครับก็ได้ถอดบทเรียนเป็นแนวทางในการที่จะดำเนินการในการขับเคลื่อนงานในปีต่อไปนะครับนะฮะซึ่งจากการสรุป ได้ว่า นะฮะเราเนี่ยมีจำนวนอุบัติเหตุเยอะนะครับและส่วนใหญ่ผู้ที่บาดเจ็บ นะฮะซึ่งบาดเจ็บทั้งสิ้นเนี่ย103 รายอุบัติเหตุ90 ครั้ง ผู้ที่บาดเจ็บและอุบัติเหตุเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็เป็นวัยรุ่นนะครับ แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ แล้วก็เมาเหล้า แล้วก็ ทำให้เกิดอุบัติเหตุและว่าเราไม่มีอุบัติเหตุสำหรับรถโดยสารสาธารณะซึ่งเรามีการเข้มงวดเป็นอย่างดีนะครับไม่มีอุบัติเหตุใหญ่อุบัติเหตุก็เกิดจากวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์ แล้วก็เมาจำนวนทั้งสิ้นเสียชีวิต7รายก็ทำให้ผู้เสียชีวิตอาจจะไม่สูงเมื่อเทียบกับปีผ่านๆมา7รายแต่อย่างไรก็ตามจำนวนอุบัติเหตุสูงผู้บาดเจ็บเยอะนะครับก็แสดงว่า เป็นผลจากการเมาสุรานั่นนะครับแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ นะครับอุบัติเหตุก็ส่วนใหญ่ถนนในอบต.หมู่บ้าน และก็เป็นทางตรงซึ่งเราจะต้องนำอันเนี้ยมาเป็นแนวทางในการดำเนินการโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของด่านชุมชนคงจะต้องเป็นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องดำเนินการนะครับ เพราะว่าโดยปกติแล้วถ้าอุบัติเหตุใหญ่มักจะเกิดถนนสายหลัก นะครับอย่างเช่นถนนในความรับผิดชอบกรมทางหลวง แล้วก็ถ้าเป็นรถโดยสารอย่างเงี้ยอาจจะมีผู้เสียชีวิตหลายคนอันนี้เรามีแต่รถมอเตอร์ไซค์เมาเหล้าก็เสียชีวิต รายละกรณีละ1คนไม่เกิน2คนนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็เราก็พบว่า ส่วนมากก็เมานั่นแหละครับโดยเฉพาะวัยรุ่นเนี่ยนะครับเมาขี่มอเตอร์ไซค์ส่วนมากจะบาดเจ็บจะแสดงให้เห็นว่าจังหวัดไหนถ้ามีการเฉลิมฉลองมากนะครับจังหวัดสุรินทร์คนสุรินทร์ก็ชอบที่จะบริโภคสุรานะครับเพราะฉะนั้นจะเกิดอุบัติเหตุเยอะนะครับก็เป็นสิ่งที่ทางจังหวัดให้ความสำคัญได้มีการรณรงค์ตลอดมาถึงในเรื่องของการขับขี่รถจักรยานยนต์รถยนต์ยานพาหนะในเรื่องของการดื่มสุราในขณะขับขี่เรื่องของประเภทสุราเรื่องของถนนเรื่องของอายุเรื่องของอะไรต่างๆเนี่ยครับเราได้มีการ ให้ความสำคัญและเน้นหนักตลอดมา ซึ่งศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ก็จะได้ถอดบทเรียนเพื่อเป็นแนวทางในการขับเคลื่อนงานในปีต่อๆไปนะครับทั้งนี้จังหวัดสุรินทร์และผมก็ขอขอบคุณ หน่วยงานราชการและองค์กรทุกภาคส่วน ในการให้ความร่วมมือในการปฏิบัติงานครั้งนี้เป็นอย่างดีนะครับขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจฝ่ายปกครองกำนันผู้ใหญ่บ้านองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอาสาสมัครผู้ประจำด่านตรวจหลักด่านชุมชนทุกท่านที่เราได้ระดมมาช่วยกันนะครับ ขอขอบคุณภาคเอกชนที่สนับสนุนน้ำดื่มเครื่องดื่มในการปฏิบัติงานและขอบคุณสื่อมวลชนประชาสัมพันธ์จังหวัดสถานีวิทยุกระจายเสียงประเทศไทยจังหวัดสุรินทร์ในการร่วมแถลงข่าวและร่วมเผยแพร่ข่าวสารต่างๆด้วยดีตลอด7วันที่ผ่านมานะครับขอบคุณครับ สำหรับเรื่องต่อไปอันนี้ก็เป็นเรื่องอุบัติเหตุอยู่เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเป็นการสรุปของศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต5จังหวัดนครราชสีมาซึ่งดูแลอีสานใต้นะครับสรุปอุบัติเหตุช่วงเทศกาลสงกรานต์7วันอีสานใต้เสียชีวิต35คน นะครับซึ่งอย่างที่กราบเรียนนะว่าจังหวัดสุรินทร์ของเราก็เสียชีวิต7รายนะครับ ซึ่งรวม7วันเกิดอุบัติเหตุ248ครั้ง แต่จังหวัดสุรินทร์ของเราก็เกือบไป100ครั้งนะฮะอุบัติเหตุเราจะอุบัติเหตุ90ครั้งจากทั้งหมดอีสานใต้ทั้งหมด248ครั้งเกือบ250ครั้งนะครับบาดเจ็บ259คนเป็นจังหวัดสุรินทร์ซะ103คนจังหวัดสุรินทร์ก็ประมาณ2ใน5นะครับซึ่งถือว่าสูงมากนะฮะ แล้วก็ ถ้าเปรียบเทียบช่วงสงกรานต์อุบัติเหตุเพิ่มขึ้น ผู้บาดเจ็บก็เพิ่มขึ้นนะครับซึ่งเพิ่มขึ้นก็จริงก็เป็นเพิ่มขึ้นในส่วนของจังหวัดสุรินทร์ของเรานั่นแหละเพราะว่าเพิ่มขึ้นเนี่ยอย่างเช่นจำนวนอุบัติเหตุเนี่ยเพิ่มขึ้น40ครั้งแต่ว่าจังหวัดสุรินทร์ของเรามีอุบัติเหตุเพิ่มขึ้นนะฮะก็ จำนวน เพิ่มขึ้นถึง52ครั้งนะฮะรวมทั้งผู้บาดเจ็บเนี่ย เพิ่มขึ้น เปรียบเทียบกับเพิ่มขึ้น38คนแต่ว่าจังหวัดสุรินทร์ของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง65คนก็แสดงว่าการเพิ่มขึ้นของอีสานใต้เนี่ยนะครับทั้งจำนวนครั้งอุบัติเหตุและจำนวนของผู้บาดเจ็บเนี่ยมาจากจังหวัดสุรินทร์ของเรา นะครับเป็นสำคัญจังหวัดอื่นลดหมดนะว่าง่ายๆมีจังหวัดสุรินทร์จังหวัดเดียวที่จำนวนอุบัติเหตุและผู้บาดเจ็บเพิ่มขึ้น และส่วนใหญ่ก็เป็นวัยรุ่นที่เมาสุรานั่นนะครับ นะฮะจึงฝากกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องนะครับจังหวัดสุรินทร์ปีนี้อุบัติเหตุและผู้บาดเจ็บในช่วงเทศกาลสงกรานต์เพิ่มขึ้น มากกว่าเท่าตัวหนึ่งนะครับและก็เพิ่มขึ้นสูงที่สุดในจังหวัดอีสานใต้ทำให้สถิติของเขตอีสานใต้เนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับรวมทั้งผู้เสียชีวิต35คน ซึ่งจังหวัดสุรินทร์ของเราก็ลดลงแต่ลดลงเพียง1คนเท่านั้นนะครับ ในขณะที่จังหวัดอื่นมีการลดลงมากกว่าเราจำนวนอุบัติเหตุกับจำนวน ผู้บาดเจ็บของเราทำให้เพิ่มขึ้นสถิติอันดับหนึ่งเมาสุราได้ขับขี่ยานพาหนะ120 ครั้ง25 ครั้ง ขับรถเร็ว62 ครั้งนะครับรถที่เกิดอุบัติเหตุมากที่สุดก็คือจักรยานยนต์214 คันก็สอดคล้องกับในส่วนของจังหวัดของเราอันนี้กลุ่มจังหวัดนะครับ ถนนมากที่สุดก็คือถนนกรมทางหลวงนะครับ98 ครั้งแต่อันนี้ของเขาอาจจะไม่เหมือนของเราของเขาอุบัติเหตุมากที่สุดในส่วนของกรมทางหลวงของเราในอุบัติเหตุมากที่สุดอยู่ในถนนอบต.ซึ่งแสดงว่า ของเราเนี่ยมีการเฉลิมฉลองกันมาก ในเขตตำบลหมู่บ้านนะครับทำให้เกิดการบาดเจ็บจำนวนมากเพราะฉะนั้นในช่วงปีต่อๆไปก็คงจะต้องเน้นในเรื่องของด่านชุมชนนะครับเพราะว่า ด่านชุมชนของเราจะต้องช่วยในเรื่องของผู้บาดเจ็บและจำนวนการเกิดอุบัติเหตุซึ่งจังหวัดสุรินทร์ในช่วงเทศกาลที่ผ่านมานี้มีจำนวนสูงมากจริงๆนะครับ เราทั้งๆที่เราก็พยายามทำกันอย่างเต็มที่นะครับ เรื่องต่อไป จังหวัดสุรินทร์ขอให้ทุกอำเภอและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสอดส่องดูแลพี่น้องประชาชนทุกพื้นที่เพื่อแก้ปัญหาภัยแล้ง ซึ่งขณะนี้มีพื้นที่หลายแห่งที่ประสบปัญหาภัยแล้งนะครับจังหวัดสุรินทร์ของเราได้ตั้งศูนย์ปฏิบัติการเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยแล้ง เพื่อติดตามแก้ไขปัญหานะครับรวมทั้งดำเนินการให้พร้อมที่จะช่วยเหลือทั้งอำเภอทั้งการประกาศภัยการสนับสนุนงบประมาณ ลดน้ำต่างๆเตรียมความพร้อมในทางปฏิบัติอำเภอองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็จะต้องคอยสอดส่องดูแลเป็นหูเป็นตาช่วยแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนในทุกพื้นที่นะครับโดยจังหวัดสนับสนุน สำหรับสภาพปัญหาแหล่งน้ำขนาดใหญ่ของจังหวัดสุรินทร์ของเรา18อ่างเนี่ยมีปริมาณน้ำอยู่พอสมควรและเพียงพอแต่ว่าแหล่งน้ำตามหมู่บ้าน หรือว่าแหล่งน้ำขนาดเล็กๆเนี่ยอย่างเช่นแหล่งน้ำที่มีความลึกไม่เกิน3เมตรเนี่ยจะแห้งนะครับส่วนใหญ่ปีที่ผ่านมาแห้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นขุดบ่อต่างๆก็ควรที่จะลึกมากกว่า3เมตรควรจะสักประมาณ 5-6 เมตรจะมีน้ำอยู่นะเพราะแม้ว่าเราจะมีบ่อจำนวนมากแต่ถ้าน้ำแห้งก็ไม่มีประโยชน์นะครับ ถ้าเรามีบ่อไม่กี่บ่อแต่มีจำนวนน้ำอยู่ก็สามารถที่จะใช้น้ำได้มีความประโยชน์มากกว่านะครับก็จึงต้องคอยนำน้ำจากแหล่งน้ำที่มีอยู่ ไปให้ประชาชนได้อย่างทั่วถึงโดยการสูบน้ำวางท่อทำคลองส่งน้ำขนาดเล็กหรือใส่รถขนน้ำไปซึ่งเป็นสิ่งที่จังหวัดจะต้องดำเนินการดูแลพี่น้องประชาชนอาจจะมีบางจุดที่ดูแลไม่ทั่วถึงถ้าเกิดเป็นช่องว่างทางจังหวัดจึงให้ทุกอำเภอรวมทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ได้พยายามดูแลพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่เพื่อแก้ปัญหาภัยแล้งนะครับผมกราบเรียนว่าอำเภอและก็ท้องถิ่นต้องดูแลพี่น้องประชาชนนะครับ ไม่ให้พี่น้องประชาชนไปร้องเรียนที่อื่น นะครับถ้าอย่างนั้นถือว่าท่านอาจบกพร่องต่อหน้าที่ไม่ดูแลพี่น้องประชาชนพี่น้องประชาชนไม่ไปร้องเรียนกับท่านนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องช่วยแก้ไขปัญหาก่อนถ้าเหลือบาฟ้าแรงนะครับท้องถิ่นไม่ได้แจ้งมาอำเภออำเภอก็แจ้งมาจังหวัด เรามีการเตรียมความพร้อมทั้งรถน้ำทั้งสิ่งต่างๆที่จะไปดูแลพี่น้องประชาชนนะครับ นอกจากนั้นจังหวัดสุรินทร์ก็ได้ประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ในช่วงหน้าแล้งให้เฝ้าระวังโรคที่อาจจะเกิดขึ้นจากโรคปากและเท้าเปื่อยนะครับคอบวมในโคกระบือ โรคสเตปโตคอคคัสนะครับโรคท้องร่วงโรค ปากและเท้าเปื่อยในหมูโรคพิษสุนัขบ้าในสุนัขและแมวพร้อมประชาสัมพันธ์ให้เกษตรกรเฝ้าระวังและสังเกตอาการของสัตว์เลี้ยงอย่างสม่ำเสมอ หากพบอาการผิดปกติให้รีบแยกสัตว์ป่วยและแจ้งให้เจ้าหน้าที่ปศุสัตว์ ให้ทราบทันทีนะครับและขอความร่วมมือเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์เนี่ยป้องกันไม่ให้สัตว์ลงเล่นน้ำในแหล่งน้ำสาธารณะที่ใช้ในการอุปโภคบริโภคครับ ทั้งนี้จังหวัดสุรินทร์ของเราก็มีเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์โคกระบือเนี่ยประมาณ 108,000 กว่าตัว 8,000 กว่าครัวเรือนนะครับประมาณทั้งสิ้น 300,000 กว่าตัวนะครับมีพื้นที่ปลูกหญ้าพืชอาหารสัตว์และทุ่งหญ้าสาธารณะประมาณ 104,864 ไร่ครับก็ฝากเตือนมา จังหวัดสุรินทร์ขอความร่วมมือลดความต้องการการใช้ไฟฟ้านะครับซึ่งเนื่องจากว่ากระทรวงพลังงานเนี่ยก็ได้ประมาณว่าความต้องการใช้ไฟฟ้าสูงสุดประเทศปี 2560 นะครับ ซึ่งสูงกว่าปี 2559 เนี่ยนะฮะ ประมาณสักพันกว่าวัตต์หลายพันวัตต์นะฮะจากปีนี้คาดว่าประมาณ 30,000 ปีที่แล้ว 29,618 เมกะวัตต์นะครับดังนั้นขอความร่วมมือทุกภาคส่วนเนี่ยช่วยกันประหยัดไฟฟ้าในช่วงฤดูร้อน เพื่อความมั่นคงของระบบไฟฟ้าโดยวิธีปิดไฟดวงที่ไม่จำเป็นนะครับส่วนเครื่องปรับอากาศเนี่ยเนื่องจากอากาศร้อนก็มีความจำเป็นต้องเปิดเครื่องปรับอากาศก็ขอให้ปรับเครื่องปรับอากาศที่ 25 องศานะครับจะทำให้ประหยัดไฟถอดปลั๊กอุปกรณ์ไฟฟ้าหลังเลิกใช้งานเปลี่ยนไปใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าเบอร์ 5 โดยเฉพาะในช่วงที่มีความต้องการใช้ไฟฟ้าสูงสุด ระหว่างเวลา 14 ถึง 15.00 น.ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ 15 พฤษภาคม 2560 นะครับ จังหวัดสุรินทร์จึงขอความร่วมมือหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการลดความต้องการใช้ไฟฟ้าสูงสุดของประเทศไทยในปี 2560 โดยการปฏิบัติตามคำแนะนำของกระทรวงพลังงานดังกล่าวนะครับ อีกเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องสำคัญของสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ก็คือเรื่องของ ขอความร่วมมือในการช่วยเหลือผู้สูงอายุในครอบครัวนะครับซึ่งเนื่องจากในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นวันผู้สูงอายุ แล้วก็จังหวัดสุรินทร์ก็ได้ขอความร่วมมือดูแลผู้สูงอายุนะครับอย่างเช่นว่าหนึ่งทำให้ท่านเนี่ยรู้สึกว่าตนเองยังมีคุณค่ามีความสำคัญมีความหวังในชีวิตนะครับเช่นขอคำแนะนำต่างๆนะครับขอความช่วยเหลือจากผู้สูงอายุให้ควบคุมดูแลบ้านเรือนเป็นที่ปรึกษาอบรมเลี้ยงดู 2ระมัดระวังคำพูดหรือการแสดงออกต่อผู้สูงอายุ เน้นความสำคัญนะครับเป็นระดับแรกเช่นเวลารับประทานอาหารก็เชิญชวนให้รับประทานอาหารก่อนและตักข้าวให้ต่างๆสังคมไทยเป็นสังคมที่เราเคารพผู้สูงอายุนะครับ 3ชักชวนให้ผู้สูงอายุเล่าเรื่องเหตุการณ์ประทับใจในอดีตให้ท่านฟังนะครับแล้วเราก็ฟังอย่างตั้งใจทำให้รู้สึกว่าท่านมีคุณค่านะครับได้ชื่นชมในบางส่วนชีวิต 4อำนวยความสะดวกให้กับผู้สูงอายุในกิจกรรมต่างๆอย่างเช่นเมื่อท่านไปวัดไปศาสนสถานนะครับดูแลลูกหลานนะครับเตรียมข้าวของให้ 5เอาใจใส่ดูแลในเรื่องอาหารการออกกำลังกายหรือทำงานตามความถนัดให้เหมาะสมกับวัย 6ที่พักอาศัยหากผู้สูงอายุต้องการแยกบ้านอยู่หรือต้องการที่จะไปอยู่สถานที่ที่รัฐจัดให้ก็ควรตามใจพาลูกหลานไปเยี่ยมเมื่อมีโอกาสนะครับ หากผู้สูงอายุรู้สึกเป็นสุขและต้องการอยู่ร่วมกับลูกหลานก็ให้อยู่บ้านเดียวกันให้เกิดความอบอุ่น 7ให้ได้มีการพบปะสังสรรค์กับญาติสนิทเพื่อนร่วมวัยเดียวกันโดยการพาไปเยี่ยมเยียนหรือว่ามีการสังสรรค์ที่บ้านให้คลายเหงาไปดูสถานที่ที่เป็นศูนย์รวมผู้สูงอายุ เช่นวัดและชมรมผู้สูงอายุในชุมชนนะครับ 8ให้ความสำคัญเห็นคุณค่าเคารพยกย่องนับถือด้วยการเชื่อฟังคำสั่งสอนข้อแนะนำจากผู้สูงอายุนะครับรักษาขนบธรรมเนียมวัฒนธรรม 9ให้อภัยในเรื่องความหลงลืมความผิดพลาดที่ผู้สูงอายุกระทำให้แสดงความเห็นอกเห็นใจ 10ดูแลรักษาพยาบาลยามเจ็บป่วยหรือว่าพาไปตรวจสุขภาพนะครับอย่างใกล้ชิดเมื่อเจ็บป่วยหนักเรื้อรังการเตรียมตัวที่ดีความพร้อมให้มีความเชื่อมั่นตนเองเพิ่มมากขึ้นสามารถอยู่ร่วมกับครอบครัวและสังคมได้อย่างมีความสุขนะครับเนื่องจากว่าในช่วงเทศกาลที่สงกรานต์ที่ผ่านมาก็เป็นวันผู้สูงอายุด้วยนะครับเราต้องให้ความสำคัญกับผู้สูงอายุครับ ต่อไปก็จังหวัดสุรินทร์ขอความร่วมมือทุกหน่วยงานร่วมรณรงค์กำจัดขยะมูลฝอยนะครับ เรื่องที่เราพยายามจะเน้นหนักให้ความสำคัญตลอดมาก็คือเรื่องของความปลอดภัยทางถนนและก็เรื่องของขยะมูลฝอยเนี่ยนะครับ ซึ่งจากข้อมูลของกรมควบคุมมลพิษในการรายงานสถานการณ์ขยะมูลฝอยประเทศไทยเนี่ยจังหวัดสุรินทร์เนี่ยนะครับปี 2557 เป็นจังหวัดที่มีวิกฤตในการจัดปัญหาขยะมูลฝอยระดับที่ 45 ของประเทศ แล้วก็ปัญหาสะสมระดับที่ 42 ประเทศ ปริมาณขยะสะสม 72,000 ตัน นะครับซึ่งเป็น ขณะขยะมูลฝอยปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีการคัดแยกและนำไปใช้ประโยชน์ โดยเกิดจากการนำเอาจำนวนประชากรทั้งจังหวัดคูณกับอัตราการสร้างขยะเพราะว่าจังหวัดสุรินทร์เนี่ยมีปริมาณขยะมูลฝอยเกิดขึ้นประมาณ 1,300 ตันต่อวัน อย่างไรก็ตามปริมาณขยะมูลฝอยที่เกิดขึ้นจะถูกนำกลับไปใช้ประโยชน์ในรูปแบบต่างๆเช่นร้านรับซื้อของเก่าการเลี้ยงสัตว์ทำน้ำหมักชีวภาพปุ๋ยหมักอะไรต่างๆนี่นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ นะครับจะสามารถทำให้ขยะเนี่ยนะครับมีค่ามีราคาขึ้นมาได้นะครับสำหรับปริมาณขยะมูลฝอยที่สามารถรวบรวมและเก็บขนได้ประมาณ146 ตันต่อวัน โดยเทศบาลเมืองสุรินทร์เนี่ยเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีปริมาณขยะ เก็บขนได้ต่อวันมากที่สุดคือประมาณ48 ตันต่อวัน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเทศบาลตำบล มีปริมาณขยะเก็บรวบรวมได้ประมาณ 2-8 ตันต่อวัน ซึ่งจังหวัดสุรินทร์ก็มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งสิ้น173 แห่ง ประกอบด้วยเทศบาลเมือง1แห่งเทศบาลตำบล27แห่งอบต117แห่ง นะครับแต่ถ้ามีอบตที่มีการเก็บรวบรวมเก็บขยะเพียง22แห่งเท่านั้นเอง เทศบาล16แห่ง นะฮะ แล้วก็อบต6แห่งที่มีการเก็บรวบรวมขยะนะครับนะฮะโทษทีรวมทั้งสิ้นองค์กรบริหารส่วนองค์การบริหารนะครับในท้องถิ่นเนี่ย22แห่งที่มีการเก็บรวบรวม เก็บขนขยะ22แห่งเป็นเทศบาลแท้16แห่งและเป็นอบต6แห่ง ส่วนอีกที่เหลือถึง153แห่งเนี่ย ยังไม่มีการเก็บขนโดยส่วนใหญ่ประชาชนกำจัดในบ้านของตนเองนะครับ เทศบาลมี27แห่งเนี่ยนะครับมีการจัดการขยะ16แห่ง แล้วก็เป็นอบตเสีย6แห่งนะครับการกำจัดขยะมูลฝอยปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีสถานที่กำจัดขยะมูลฝอยที่ถูกหลักซึ่งเราก็พยายามที่จะดำเนินการอยู่โดยเร็วนะให้มีการจัดตั้งนะครับเตาเผาขยะหรือว่าสถานที่กำจัดขยะนะครับนะฮะส่วนใหญ่เรามีเลยเราก็มีใช้ระบบเทกองหรือว่าฝังกลบเป็นเผาเป็นครั้งคราวซึ่ง บางครั้งอาจจะมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมบ้างนะครับเรามีสถานกำจัดขยะมูลฝอย21แห่งนะครับเป็นแบบเทกอง2แห่งก็ได้แก่เทศบาลตำบลบัวเชษและเทศบาลตำบลศรีขอรภูมิ นะครับ แบบเทกองที่มีการควบคุมนะครับ2แห่งส่วนแบบเทกองปกติ16แห่งและแบบเตาเผาขนาดเล็ก3แห่ง สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดสุรินทร์ก็ได้สนับสนุนให้ประชาชน สถานศึกษาสถานประกอบการต่างๆดำเนินการ คัดแยกขยะมูลฝอยและของเสียอันตราย ในการนำกลับมาใช้ประโยชน์โดยในปี 2559 มีจำนวนไม่น้อยกว่า 60 แห่ง ได้แก่โครงการโรงเรียนสีขาวสนับสนุนให้โรงเรียนดำเนินกิจกรรมต่างๆในการจัดการขยะในโรงเรียน การแปรรูปขยะอินทรีย์เป็นพลังงานทดแทน การทำน้ำหมักปุ๋ยหมักจากขยะอินทรีย์โรงเรียนปลอดโฟมและถุงพลาสติก ตลอดจนการทำเกษตรอินทรีย์ในโรงเรียนเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตของเยาวชนที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน นอกจากนั้นชาวจังหวัดสุรินทร์ได้กำหนดสถานที่ราชการสถานประกอบการที่จำหน่ายสินค้าสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ลดละเลิกการใช้ถุงพลาสติกกล่องโฟมหรือบรรจุภัณฑ์ที่กำจัดยากนะครับโดยจังหวัดสุรินทร์ได้จัดทำโครงการคนสุรินทร์ลดละเลิกการใช้โฟมสุรินทร์ Say No to Foam นะครับโดยให้ทุกหน่วยงานเนี่ยร่วมดำเนินการอย่างต่อเนื่องอย่างจริงจังเราจะไม่ใช้โฟมแล้วนะฮะเราอาจจะใช้ใบตองแทนก็ได้นะครับ ฝากเรียนมานะครับ ต่อไปจังหวัดสุรินทร์เร่งดำเนินการในเรื่องความปลอดภัยด้านอาหาร นะครับเพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับผู้บริโภค เป็นการบูรณาการภายใต้ยุทธศาสตร์การพัฒนาสังคมอย่างยั่งยืน ตั้งแต่ปี 2557 เป็นต้นมานะครับให้สอดคล้องกับนโยบายรัฐบาล ในการที่จะให้ประเทศไทยเป็นดินแดนอาหารปลอดภัย ครบทุกห่วงโซ่อาหาร จากภาคการผลิตจนสู่การบริโภค ตลอดทั้งดูแลสุขภาพของประชาชนจังหวัดสุรินทร์ให้มีการบริโภคที่ปลอดภัย โดยได้มอบหมายให้หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องร่วมดำเนินการ สำหรับนโยบายความปลอดภัยด้านอาหารของประเทศไทยมีมานาน ทุกภาคส่วนได้ร่วมกันดำเนินงานโดยลำดับ ประกอบกับจังหวัดสุรินทร์เป็นจังหวัดเกษตรอินทรีย์ จึงจำเป็นต้องสร้างความน่าเชื่อถือแก่ความปลอดภัยด้านอาหารให้เกิดกับผู้บริโภค โดยจังหวัดสุรินทร์ได้กำหนดจัดประชุมคณะกรรมการดำเนินงานด้านความปลอดภัยของอาหารจังหวัดสุรินทร์นะครับ ได้ประชุม วันที่ 20 ก็คือวันนี้นะครับวันที่ 20 นะครับเราจะมีการประชุมกันที่ศาลากลางเนี่ยครับ ทั้งนี้คณะกรรมการดำเนินงานด้านความปลอดภัยด้านอาหาร จังหวัดสุรินทร์ ก็มีบทบาทหน้าที่ที่จะมีส่วนร่วมในการดำเนินงานด้านความปลอดภัยทุกภาคส่วนตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำตรวจและแจ้งผลการเฝ้าระวังสารปนเปื้อนในอาหารสถานที่ผลิต สถานที่จำหน่ายการดำเนินงานเพื่อลดสารปนเปื้อนสารเคมีศัตรูพืชผักผลไม้ รวมทั้งการเฝ้าระวังการปลอมปนสารเร่งเนื้อแดงในสัตว์เป็นต้นนะครับอันนี้ก็เรื่องสำคัญเรื่องของการสร้างความปลอดภัยนะครับในการบริโภคให้กับพี่น้องประชาชน เตือนภัยโรคหน้าร้อนนะครับซึ่งหน้าร้อนเนี่ยไม่เพียงแต่อากาศเท่านั้นนะที่ร้อนผู้คนก็มักจะเก็บไข้ได้ป่วยกันง่ายขึ้นทั้งจากน้ำดื่ม อาหารเสียง่ายทำให้ประชาชนเจ็บป่วยเป็นจำนวนมาก สำหรับโรคที่พบมากในช่วงฤดูร้อนก็ได้แก่หนึ่ง โรคอุจจาระร่วง นะครับอย่างเนื่องจากสามารถติดต่อโดยการทานอาหารหรือดื่มน้ำที่มีเชื้อโรคปนเปื้อนเข้าไป ผู้ป่วยก็จะถ่ายเป็นอุจจาระเหลวมากกว่า3ครั้งต่อวัน หรือถ่ายเป็นน้ำเลยว่างั้นเถอะถ้าไม่ได้รับการรักษาถูกต้องรวดเร็วร่างกายก็จะสูญเสียน้ำหรือเกลือแร่อาจทำให้ผู้ป่วยเกิดภาวะช็อกหมดสตินะครับ หากไม่ได้รับการรักษาทันท่วงทีอาจทำให้เสียชีวิตได้ 2. โรคอาหารเป็นพิษนะครับเป็นโรคทางเดินอาหารที่พบบ่อยมาก มักเกิดขึ้นในเวลารวดเร็วหลังจากทานอาหารหรือดื่มน้ำ ที่ปนเปื้อนเชื้อโรคเข้าไป มักพบในอาหารที่ปรุงสุกๆดิบๆจากเนื้อสัตว์ที่ปนเปื้อน เช่นเนื้อไก่เนื้อหมูเนื้อวัวไข่เป็ดไข่ไก่อาหารทะเล ผู้ป่วยส่วนใหญ่ก็มักจะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนบางรายก็มีถ่ายเหลวเป็นน้ำนะครับ มักไม่มีไข้หายได้เองแต่เป็นมากก็ต้องได้รับน้ำเกลือนะครับหรือว่า น้ำเกลือเสริมนะฮะอาจดื่มน้ำหรือทำให้เส้นเลือด แล้วแต่ความรุนแรงนะครับให้ น้ำเกลือเสริมนี่อาจจะให้ทางการน้ำดื่มหรือว่าให้ทางเส้นเลือดก็ได้นะครับแล้วแต่ความรุนแรงครับ 3 โรคบิดนะครับผู้ป่วยก็จะมีอาการถ่ายเป็นมูกปนเลือดบ่อยครั้ง 4 ไทฟอยด์หรือว่าไข้รากสาดน้อยนะครับก็เชื้อจะเข้าสู่ร่างกายโดยการทานอาหารหรือน้ำที่ถูกปนเปื้อน อย่างเช่นอาหารจำพวกนมผลิตภัณฑ์จากนมหอยไข่เนื้อสัตว์น้ำที่ถูกปนเปื้อนนะผู้ป่วยที่เป็นโรคนี้ก็จะ ช่วงแรกก็มีไข้ไม่สูงนะครับ จากนั้นก็จะมีปวดศีรษะเบื่ออาหาร อ่อนเพลียปวดเมื่อยตามตัวนะครับต่อไปก็โรคสำคัญคือโรคอหิวาตกโรคนะครับหรือว่าโรคที่มีสาเหตุจากมีเชื้อแบคทีเรียเข้าสู่ร่างกายโดยการทานอาหารหรือน้ำดื่มที่มีเชื้อเข้าไป พิษของเชื้ออหิวาตกโรคอย่างเช่นอาหารที่มีแมลงวันตอมอาหารสุกๆดิบๆเชื้อโรคจะสร้างพิษออกมาทำปฏิกิริยากับเยื่อบุผนังลำไส้เกิดอาการท้องร่วงอย่างรุนแรง ซึ่งถ้าไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีอาจทำให้เสียชีวิตได้ โรคระบบทางเดินหายใจไข้หวัดไข้หวัดใหญ่ปอดบวมมาจากการถ่ายเทอากาศที่ไม่ดี และครับมีร่างกายที่อ่อนแอรู้สึกตัวว่าเป็นหวัดก็ให้พักผ่อนดื่มน้ำอุ่นให้มากๆแยกนอนการนอนร่วมกับผู้อื่นนะครับหรือว่าทำไปดีขึ้นก็ต้องไปพบแพทย์โรคผิวหนังนะครับอย่างเช่น เม็ดผดผื่นคันนะครับต้องอาบน้ำชำระร่างกายให้สะอาดบ่อยๆนะครับถ้าไปสัมผัสสิ่งสกปรกมา โรคพิษสุนัขบ้าอันนี้ก็เป็นอีกโรคที่น่ากลัวนะครับหรือว่าโรคกลัวน้ำเป็นโรคติดต่อร้ายแรงชนิดหนึ่งมีสุนัขเป็นพาหะหลัก นำเชื้อไวรัสมาสู่คนอย่างเช่นโดนสุนัขกัดหรือข่วน หรือเลียผิวหนังได้ และมักมีเมื่อสุนัขเมื่อมีอาการของโรคแล้วก็จะเสียชีวิตทุกรายแต่ว่าสามารถป้องกันได้โดยการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า ที่สำคัญควรนำสุนัขไปฉีดป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าทุกปีด้วยนะครับโดยเฉพาะช่วงฤดูร้อนเพื่อความปลอดภัยสำหรับทุกคน 9 ที่สำคัญโรคสุดท้ายนะครับที่สำคัญคือโรคเครียดนะครับท่านก็เครียดเป็นปัญหาหนึ่งที่พบบ่อยในหน้าร้อน ทำให้เกิดอาการปวดหัวนอนไม่หลับโมโหหงุดหงิดง่าย จนอาจกระทบไปถึงความสัมพันธ์กับบุคคลรอบข้าง วิธีคลายเครียดง่ายๆก็คือหนีร้อนไปอยู่ในที่ที่มีอากาศเย็นสบายเช่นในห้องแอร์ใต้ต้นไม้หางานอดิเรกทำเป็นต้นนะครับ สำหรับโรคหน้าร้อนป้องกันได้ดังนี้ 1. เลือกทานอาหารน้ำดื่มที่เน้นความสดสะอาดใหม่นะครับแล้วต้องสะอาด 2. ออกกำลังกายสม่ำเสมอ อย่างน้อยสัปดาห์ละ 2-3 ครั้งครั้งละ30 นาทีแต่ถ้าร้อนๆอย่างนี้นะไม่ควรหักโหมมากเกินไปนะครับการออกกำลังกาย 3. ปรับสภาพแวดล้อมให้เหมาะสม ไม่ว่าบ้านที่ทำงานอากาศจะต้องถ่ายเทห้องแอร์ก็ควรจะอุณหภูมิประมาณ25องศาถึงจะเหมาะสมนะครับ ไม่อย่างนั้นพอออกไปข้างนอกแล้วอาจทำให้เกิดอาการวูบได้ 4. อยู่บ้านดีกว่า นอกจากประหยัดในจุดเศรษฐกิจแล้วแล้วก็ทำให้เราเย็นสบายด้วยไม่ต้องกลัวโรคลมแดด นะครับแต่ถ้าจำเป็นต้องออกไปก็ต้องสวมหมวกกางร่ม 5. อย่าคลายเครียดโดยการดื่มน้ำของมึนเมา เพราะคนที่มีโรคประจำตัวโรคความดันโลหิตสูงหรือโรคหัวใจเนี่ยการดื่มแอลกอฮอล์อาจทำให้ร่างกายปรับสภาพไม่ทันถึงขั้นเกิดภาวะช็อกได้นะครับก็ด้วยความเป็นห่วงพี่น้องประชาชนนะครับโรคที่มาจากภัยหน้าร้อนเราต้องรักษาสุขภาพกันนะครับครับสำหรับวันนี้รายการผู้ว่าพบพี่น้องชาวสุรินทร์ก็หมดลงแล้ว ผมก็ต้องขอลาท่านผู้ฟังไปก่อนแล้วครับและผมก็จะได้นำข้อมูลข่าวสาร ผลการดำเนินงานของจังหวัดสุรินทร์เนี่ยมานำเรียนให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบ อีกครั้งในรายการผู้ว่าพบพี่น้องชาวสุรินทร์ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงประเทศไทยจังหวัดสุรินทร์ ระบบ FM 93.5 และ 97.5 MHz และระบบ AM 909 Khz ในเวลา 6.0 น. ถึง 7.0 น. นะครับในวันพฤหัสบดีหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ